สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวที่เคยสั่นสะเทือนโลก และทิ้งบาดแผลลึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เรื่องราวของหายนะที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในอ่าวเม็กซิโก Deepwater Horizon ครับ ในช่วงต้นทศวรรษ 2000 นั้น อุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซทั่วโลกกำลังเฟื่องฟูอย่างมาก ความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ ต่างมุ่งหน้าสู่แหล่งขุดเจาะที่ลึกยิ่งขึ้น และเสี่ยงอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ บริษัท BP หรือ British Petroleum ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ก็เช่นกันครับ พวกเขามีความทะเยอทะยานที่จะเจาะสำรวจและผลิตน้ำมันจากแหล่งที่เรียกว่า Macondo Prospect ซึ่งตั้งอยู่ในอ่าวเม็กซิโก ห่างจากชายฝั่งรัฐลุยเซียนาไปประมาณ 66 กิโลเมตร ในระดับความลึกที่ท้าทายอย่างมากครับ เพื่อที่จะพิชิตความท้าทายนี้ BP ได้เช่าแท่นขุดเจาะน้ำมันกึ่งสำเร็จรูปที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในขณะนั้น นั่นก็คือ Deepwater Horizon ครับ แท่นขุดเจาะนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงสร้างโลหะขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่กลางทะเลเท่านั้นนะครับ แต่มันคือป้อมปราการแห่งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มันถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Hyundai Heavy Industries ในเกาหลีใต้ และดำเนินการโดยบริษัท Transocean ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้ควบคุมแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่งรายใหญ่ Deepwater Horizon มีขนาดมหึมาครับ สูงกว่า 120 เมตร และสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง 130 คน พร้อมอุปกรณ์ขุดเจาะที่ซับซ้อน และระบบควบคุมที่ล้ำหน้า มันถูกออกแบบมาเพื่อทำงานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดของมหาสมุทร ด้วยความสามารถในการขุดเจาะบ่อลึกได้ถึง 9,100 เมตร ใต้ก้นทะเล ซึ่งเป็นระดับที่ต้องอาศัยวิศวกรรมที่แม่นยำ และความเชี่ยวชาญระดับสูงมาก ๆ ครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2010 Deepwater Horizon ก็ได้เริ่มปฏิบัติการขุดเจาะที่บ่อ Macondo Prospect ครับ ซึ่งเป็นบ่อที่คาดการณ์ว่ามีปริมาณน้ำมันสำรองมหาศาล แต่การขุดเจาะในพื้นที่ลึกขนาดนั้น ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่หลวง และความเสี่ยงที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ทีมงานบนแท่นขุดเจาะต้องเผชิญกับแรงดันใต้ดินที่สูงลิบลิ่ว และสภาพทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อน ซึ่งตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาได้ประสบปัญหาและสัญญาณเตือนหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องซีเมนต์ที่ใช้ในการอุดรอยรั่วของบ่อ ปัญหาเรื่องแรงดันที่ผิดปกติ และความล่าช้าในการทำงานที่ทำให้งบประมาณบานปลาย สิ่งเหล่านี้เริ่มสร้างความกดดันกับทีมงานอย่างมหาศาล ทั้งจากผู้บริหารของ BP และ Transocean ที่ต้องการให้การขุดเจาะดำเนินไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ท่ามกลางความกดดันนี้ บางคนเริ่มรู้สึกถึงลางร้าย สัญญาณเตือนภัยหลายอย่างถูกมองข้ามไป หรือถูกตีความว่าไม่มีนัยสำคัญ เพราะความรีบร้อนและแรงกดดันในการทำงาน พวกเขาไม่รู้เลยครับ ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น จะเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมพลังงาน และสิ่งแวดล้อมไปตลอดกาล แท่นขุดเจาะ Deepwater Horizon กำลังจะกลายเป็นจุดศูนย์กลางของหายนะครั้งใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา เป็นบทเรียนราคาแพงที่โลกต้องจดจำไปอีกนานแสนนานครับ ในตอนหน้าผมจะพาทุกท่านไปสู่ช่วงเวลาที่ทุกอย่างเริ่มผิดพลาด สู่ค่ำคืนที่เปลวเพลิง และความหวาดกลัวเข้าปกคลุมอ่าวเม็กซิโกครับ จากตอนที่แล้วนะครับ เราได้ปูพื้นฐานเรื่องราวของ Deepwater Horizon แท่นขุดเจาะอันทันสมัย และความทะเยอทะยานของ BP ในการพิชิตแหล่งน้ำมัน Macondo Prospect พร้อมกับสัญญาณเตือนที่ถูกละเลยไป ในค่ำคืนวันที่ 20 เมษายน ปี 2010 คืนนั้นเป็นคืนที่ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากแท่นขุดเจาะที่ส่องสว่างอยู่กลางอ่าวเม็กซิโก ลูกเรือ 126 ชีวิตกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ บางคนพักผ่อน บางคนกำลังเตรียมตัวสำหรับกะต่อไป ไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่า ในไม่กี่อึดใจข้างหน้า ชีวิตของทุกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล การทดสอบความสมบูรณ์ของหลุมเจาะที่เรียกว่า negative pressure test กำลังดำเนินอยู่ ซึ่งเป็นการทดสอบเพื่อตรวจสอบว่าซีเมนต์ที่อุดรอยรั่วของหลุมเจาะนั้น สามารถป้องกันการไหลของก๊าซและน้ำมันขึ้นมาบนแท่นได้หรือไม่ แต่การทดสอบในครั้งนี้กลับให้ผลที่แปลกไปจากที่ควรจะเป็น แรงดันก๊าซมีพฤติกรรมผิดปกติ ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่ง แต่กลับถูกตีความว่าไม่มีปัญหา และการทำงานก็ยังคงดำเนินต่อไป เวลาประมาณ 21:49 นาทีตามเวลาท้องถิ่น หายนะก็บังเกิดครับ แรงดันมหาศาลของก๊าซมีเทนที่พุ่งทะลักขึ้นมาจากบ่อเจาะ ผ่านระบบป้องกันที่ล้มเหลว และทะลักเข้าสู่แท่นขุดเจาะอย่างรวดเร็ว ก๊าซที่ไวไฟนี้ได้สัมผัสกับประกายไฟบางอย่างบนแท่น และจุดระเบิดขึ้นในทันที เสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว ได้ฉีกกระชากความสงบยามค่ำคืนออกเป็นเสี่ยงๆ เปลวไฟพุ่งขึ้นสูงเสียดฟ้าในเสี้ยววินาที ตามมาด้วยการระเบิดครั้งที่2และครั้งที่3 แท่นขุดเจาะทั้งแท่นกลายเป็นทะเลเพลิงขนาดมหึมา ลูกเรือที่อยู่บนแท่นต้องเผชิญหน้ากับความโกลาหลและความหวาดกลัวอย่างที่สุดครับ ไฟลุกโหมอย่างรวดเร็ว โครงสร้างเหล็กบิดเบี้ยว ควันดำหนาทึบปกคลุมทั่วบริเวณ การสื่อสารขาดหาย ผู้คนกรีดร้องและวิ่งหนีตายกันอลหม่าน หลายคนพยายามกระโดดลงสู่ทะเลอันมืดมิด เพื่อเอาชีวิตรอดจากเปลวไฟที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง ภาพที่เกิดขึ้นในคืนนั้น คงเป็นฝันร้ายที่ติดตาผู้รอดชีวิตไปจนวันตายครับ ระบบป้องกันไฟไหม้และอุปกรณ์ความปลอดภัยหลายอย่างล้มเหลวในการทำงาน ความเร็วและความรุนแรงของการระเบิดนั้น เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้ ในบรรดาลูกเรือ 126 คนบนแท่นนั้น มีผู้เสียชีวิต 11 ราย ซึ่งเป็นช่างเทคนิคและวิศวกรที่ทำงานอยู่บริเวณที่เกิดเหตุระเบิดโดยตรง พวกเขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะหนีรอดเลยครับ และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคน ผู้รอดชีวิตที่เหลือรอดมาได้ ต้องเผชิญกับประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต พวกเขาถูกช่วยชีวิตโดยเรือกู้ภัยที่อยู่ใกล้เคียง แต่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียเพื่อนร่วมงาน และภาพเปลวไฟที่ยังคงลุกโชนกลางทะเล ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาไปอีกนานครับ Deepwater Horizon กลายเป็นเปลวเพลิงยักษ์กลางทะเลที่ยังคงลุกไหม้เป็นเวลานานหลายวัน หลังจากเหตุการณ์ระเบิดครั้งแรก สัญลักษณ์ของความล้มเหลว และโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ความเลวร้ายไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้นครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะที่ใหญ่กว่ามาก ในตอนหน้าเราจะมาดูกันว่าเมื่อแท่นขุดเจาะ Deepwater Horizon จมดิ่งลงสู่ก้นทะเล มันได้เปิดประตูสู่มหันตภัยทางสิ่งแวดล้อมที่โลกไม่เคยเจอมาก่อนได้อย่างไรครับ ในตอนที่แล้วเราได้ร่วมรับรู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของการระเบิดบนแท่น Deepwater Horizon และการสูญเสียครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่ 20 เมษายน 2010 ครับ เปลวไฟมหาศาลยังคงลุกไหม้แท่นขุดเจาะอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวัน สะท้อนแสงสีแดงฉานไปทั่วผืนน้ำของอ่าวเม็กซิโก เป็นภาพที่น่าหดหู่และเป็นสัญลักษณ์ของความพินาศ ทีมกู้ภัยพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะควบคุมเพลิง แต่ความรุนแรงของไฟและความเสียหายอย่างหนักต่อโครงสร้างแท่นขุดเจาะทำให้ภารกิจเป็นไปอย่างยากลำบากเหลือเกินครับ ตลอดระยะเวลา 2 วันที่ Deepwater Horizon ยังคงลุกไหม้อย่างบ้าคลั่ง วิศวกรและผู้เชี่ยวชาญต่างทำงานแข่งกับเวลา เพื่อประเมินสถานการณ์และหาทางหยุดยั้งหายนะให้ได้ แต่แรงกดดันจากก๊าซและน้ำมันที่ยังคงพวยพุ่งออกมาจากหลุมเจาะใต้ทะเลทำให้การควบคุมเพลิงเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วในที่สุดในช่วงสายของวันที่ 22 เมษายน 2010 หลังจากที่ลุกไหม้อย่างต่อเนื่องมานานเกือบ 36 ชั่วโมง โครงสร้างของ Deepwater Horizon ที่บอบช้ำอย่างหนักก็ไม่สามารถทานต่อไปได้อีกแล้วครับ แท่นขุดเจาะขนาดมหึมาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ก็เริ่มเอียงและจมดิ่งลงสู่ก้นทะเลของอ่าวเม็กซิโกอย่างช้าๆ พลันที่แท่นขุดเจาะจมลงไป โลกก็ต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหม่ที่ใหญ่หลวงกว่าเดิมครับ เมื่อ Deepwater Horizon จมลง มันได้ทิ้งหลุมเจาะ Macondo Prospect ที่อยู่ใต้ทะเล ซึ่งยังไม่ได้ปิดผนึกอย่างสมบูรณ์ไว้เบื้องหลัง วาล์วป้องกันการระเบิดใต้ทะเล หรือ Blowout Preventer BOP ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ควรจะปิดผนึกบ่อได้อัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน กลับล้มเหลวในการทำงาน ด้วยเหตุผลที่ซับซ้อนและเป็นข้อถกเถียงกันมาหลายปี การล้มเหลวของ BOP ทำให้แรงดันมหาศาลจากแหล่งน้ำมันใต้ดิน ดันน้ำมันดิบสีดำทะมึนปนเปื้อนด้วยก๊าซธรรมชาติ พวยพุ่งออกมาจากก้นทะเล ลึกกว่า 1,500 เมตร ด้วยอัตราที่น่าตกใจอย่างต่อเนื่อง ในตอนแรกนั้น BP และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ประเมินว่าน้ำมันรั่วไหลออกมาในปริมาณไม่มากนัก เพียงประมาณ 1,000 บาร์เรลต่อวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป และมีการตรวจสอบจากนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญอิสระ ก็พบว่าการประเมินนี้ผิดพลาดอย่างร้ายแรงครับ ปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลออกมานั้น มหาศาลกว่าที่คิดไว้หลายเท่าตัว มีการคาดการณ์ว่าน้ำมันดิบไหลลงสู่ทะเลด้วยอัตราสูงถึง 60,000 บาร์เรลต่อวัน ในช่วงที่รุนแรงที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับ น้ำมันดิบจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เทลงสู่มหาสมุทรตลอด 87 วัน ก่อนที่จะสามารถหยุดการรั่วไหลได้อย่างสมบูรณ์ นี่ไม่ใช่แค่การรั่วไหลธรรมดาครับ แต่มันคือการประทุของภูเขาน้ำมันใต้ทะเล ที่สร้างมหันตภัยต่อระบบนิเวศของอ่าวเม็กซิโกอย่างร้ายแรง ครอบคลุมพื้นที่หลายหมื่นตารางกิโลเมตร กลายเป็นคราบน้ำมันขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้จากอวกาศ Deepwater Horizon ได้เปลี่ยนจากโศกนาฏกรรมของมนุษย์ ไปสู่หายนะทางสิ่งแวดล้อมที่โลกต้องจดจำครับ ในตอนต่อไปเราจะมาสำรวจความพยายามอันยากลำบาก และความล้มเหลวในการหยุดยั้งการรั่วไหลของน้ำมันในครั้งนี้ครับ ซึ่งเป็นการต่อสู้กับธรรมชาติที่ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์จริง ๆ ครับ
จากตอนที่แล้วเราได้เห็นภาพอันน่าสะเทือนใจของการจมดิ่งของ Deepwater Horizon และการเริ่มต้นของมหันตภัยน้ำมันรั่วจากบ่อ Macondo Prospect น้ำมันดิบจำนวนมหาศาลได้พวยพุ่งลงสู่ก้นทะเลอย่างไม่หยุดยั้ง สถานการณ์ในอ่าวเม็กซิโกในเวลานั้นเลวร้ายเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ครับ BP และหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐ ตระหนักดีว่านี่ไม่ใช่แค่การรั่วไหลเล็กน้อย แต่มันคือวิกฤตการณ์ระดับชาติและระดับโลก พวกเขาจึงระดมสมองและทรัพยากรทุกอย่างที่มี เพื่อหยุดยั้งการรั่วไหลให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ การทำงานที่ระดับความลึก 1,500 เมตรใต้ทะเล ในสภาพแวดล้อมที่มีแรงดันมหาศาล และความมืดมิด เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งยวดต่อเทคโนโลยีและวิศวกรรมของมนุษย์ ความพยายามแรก ๆ ในการหยุดยั้งการรั่วไหลนั้น คือการใช้หุ่นยนต์ดำน้ำบังคับจากระยะไกล หรือ ROV Remotely Operated Vehicle เพื่อพยายามสั่งการ Blowout Preventer หรือ BOP ที่ล้มเหลวให้ทำงานอีกครั้ง แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ BOP ก็ไม่ตอบสนอง มันติดขัดและเสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้จากระยะไกลครับ จากนั้นพวกเขาพยายามใช้ Dome Containment System หรือระบบโดมกักเก็บ ซึ่งเป็นโครงสร้างเหล็กขนาดมหึมาคล้ายโดม มีน้ำหนักเกือบ 100 ตัน เพื่อวางครอบหลุมเจาะที่รั่ว แล้วใช้ท่อดูดน้ำมันขึ้นสู่เรือผิวน้ำ ฟังดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีใช่ไหมครับ แต่ด้วยอุณหภูมิที่เย็นจัดที่ก้นทะเล และการที่ก๊าซมีเทนทำปฏิกิริยากับน้ำทำให้เกิดการก่อตัวของสารคล้ายน้ำแข็ง หรือ hydrate crystals ขึ้นภายในโดม อุดตันท่อดูด และทำให้ภารกิจนี้ล้มเหลวไปอีกครั้งครับ ความพยายามยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นครับ BP ได้ลองใช้เทคนิคที่เรียกว่า Top Kill โดยการพยายามสูบโคลนหนัก ๆ ที่ผสมกับซีเมนต์เข้าไปในบ่อเจาะที่รั่ว เพื่อหวังจะใช้แรงดันของโคลนดันย้อนกลับไป หยุดการไหลของน้ำมันจากแหล่งใต้ดิน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลดีกับการรั่วไหลที่ไม่รุนแรงมากนัก แต่สำหรับ Macondo Prospect ที่มีแรงดันมหาศาล เทคนิค Top Kill ก็ไม่ประสบผลสำเร็จครับ โคลนหนักที่สูบเข้าไป ถูกแรงดันน้ำมันและก๊าซใต้ดินดันกลับออกมา พร้อมกับน้ำมันดิบ สถานการณ์ยังคงเลวร้ายไม่เปลี่ยนแปลง ทุกวันน้ำมันดิบจำนวนมหาศาลก็ยังคงไหลทะลักลงสู่ทะเล คลื่นคราบน้ำมันเริ่มขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ปกคลุมผิวน้ำเป็นบริเวณกว้างหลายร้อยกิโลเมตร ส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเล นก และระบบนิเวศชายฝั่งอย่างรุนแรง ความสิ้นหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่ผู้คน คำถามมากมายเกิดขึ้นว่าจะสามารถหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้จริงหรือไม่ แต่ในที่สุดหลังจากความพยายามอย่างไม่ลดละ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ พวกเขาก็ได้คิดค้นวิธีที่เรียกว่า Lower Marine Riser Package หรือ LMRP Cap โดยการใช้กรวยเหล็กขนาดใหญ่ ไปครอบวาล์ว BOP ที่เสียหาย แล้วใช้ท่อดูดน้ำมันขึ้นสู่เรือผิวน้ำ วิธีนี้เริ่มได้ผลครับ แม้ว่าจะไม่สามารถหยุดการรั่วไหลได้ทั้งหมด แต่ก็ช่วยลดปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลลงไปได้มาก และท้ายที่สุดในวันที่ 19 กันยายน 2010 หรือเกือบ 5 เดือนหลังจากเหตุระเบิด หลังจากการขุดเจาะบ่อบรรเทาทุกข์หรือ Relief Well อีก 2 บ่อ เพื่อเชื่อมต่อกับบ่อ Macondo Prospect และอัดซีเมนต์ปิดผนึกบ่อจากด้านล่าง การรั่วไหลของน้ำมัน Deepwater Horizon ก็ถูกหยุดยั้งลงได้ในที่สุดครับ แต่ความสำเร็จนี้แลกมาด้วยค่าเสียหายที่มหาศาล และบาดแผลทางสิ่งแวดล้อมที่ยากจะเยียวยา ในตอนต่อไปเราจะไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม และชีวิตของผู้คนจากหายนะน้ำมันรั่วครั้งประวัติศาสตร์นี้กันครับ
ในตอนที่แล้วเราได้ตามติดความพยายามอันแสนยากลำบาก ในการหยุดยั้งการรั่วไหลของน้ำมัน Deepwater Horizon ซึ่งกินเวลานานเกือบ 5 เดือน กว่าที่หายนะนี้จะถูกปิดผนึกได้สำเร็จ แต่แม้การรั่วไหลจะถูกหยุดลง ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม และชีวิตของผู้คนในอ่าวเม็กซิโก กลับเป็นรอยแผลลึกที่ยากจะเยียวยาครับ ตลอดระยะเวลาที่น้ำมันดิบจำนวนมหาศาลไหลลงสู่ทะเล น้ำมันได้แพร่กระจายไปทั่วอ่าวเม็กซิโก ครอบคลุมพื้นที่ผิวน้ำถึง 180,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าประเทศกรีซทั้งประเทศเสียอีกนะครับ คราบน้ำมันสีดำ หนาเตอะลอยเกลื่อนอยู่บนผิวน้ำ ลามเข้าสู่แนวชายฝั่งของรัฐลุยเซียนา มิสซิสซิปปี อลาบามา และฟลอริดา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศที่เปราะบาง และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะพื้นที่ชุ่มน้ำชายฝั่งของรัฐลุยเซียนา ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์ทะเล นกอพยพ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อีกมากมาย คราบน้ำมันได้ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยเหล่านี้อย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ สัตว์ป่าจำนวนมากต้องทนทุกข์ทรมาน นกทะเลหลายหมื่นตัว เป็ด ห่าน และนกชายฝั่งต่างๆ ถูกคลื่นน้ำมันซัดเข้าใส่ ขนของพวกมันถูกเคลือบด้วยน้ำมันหนาเตอะทำให้ไม่สามารถบิน ลอยตัว หรือควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้ หลายตัวต้องตายลงอย่างทรมาน จากภาวะตัวเย็นจัด หรือจากการกินน้ำมันเข้าไปในร่างกาย ขณะพยายามทำความสะอาดตัวเองครับ เต่าทะเล โดยเฉพาะเต่าหนุ่มสาว ปลาโลมา และวาฬก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกัน คราบน้ำมันได้ปกคลุมพื้นที่หากินของพวกมัน สารเคมีจากน้ำมันเข้าไปสะสมในห่วงโซ่อาหารทำให้สัตว์เหล่านี้เจ็บป่วย ติดเชื้อ และบางตัวก็เสียชีวิตลง แนวปะการังน้ำลึกที่สวยงามและมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำมันเช่นกันครับทำให้เกิดความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ นอกจากผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแล้ว หายนะครั้งนี้ยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของภูมิภาคอ่าวเม็กซิโกอีกด้วยครับ อุตสาหกรรมการประมงและการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจในพื้นที่ต้องหยุดชะงักลงอย่างสิ้นเชิง ชาวประมงจำนวนมากต้องตกงาน ธุรกิจร้านอาหารทะเลต้องประสบปัญหาอย่างหนัก โรงแรมและรีสอร์ทริมชายหาดไม่มีนักท่องเที่ยว ความเสียหายทางเศรษฐกิจนั้นประเมินเป็นมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์สหรัฐครับ การทำความสะอาดคราบน้ำมันเป็นภารกิจที่ซับซ้อนและยาวนาน มีการระดมกำลังคน เรือ และอุปกรณ์จำนวนมหาศาล เพื่อเก็บกู้น้ำมันออกจากทะเลและชายฝั่ง มีการใช้สารเคมีกระจายคราบน้ำมันหรือ dispersants ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันในภายหลังถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คราบน้ำมันบางส่วนถูกเผาทิ้ง บางส่วนถูกดูดซับด้วยอุปกรณ์เฉพาะ แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเก็บกู้น้ำมันทั้งหมดได้ครับ น้ำมันบางส่วนจมลงสู่ก้นทะเล และบางส่วนยังคงหลงเหลืออยู่ในระบบนิเวศ ทิ้งสารปนเปื้อนไว้เป็นมรดกอันเลวร้ายสำหรับคนรุ่นหลัง หายนะ Deepwater Horizon จึงเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวด ถึงความเปราะบางของธรรมชาติ และผลลัพธ์อันเลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อความผิดพลาดทางเทคนิค การละเลยความปลอดภัย และความทะเยอทะยานที่เกินขอบเขตมาบรรจบครับ ในตอนสุดท้ายเราจะมาสรุปบทเรียนสำคัญที่โลกได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ Deepwater Horizon และความรับผิดชอบที่ตามมาครับ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้ติดตามเรื่องราวอันน่าสะเทือนขวัญของ Deepwater Horizon ตั้งแต่ความทะเยอทะยานในการขุดเจาะน้ำมัน ไปจนถึงโศกนาฏกรรมการระเบิด การจมดิ่งของแท่นขุดเจาะ และมหันตภัยน้ำมันรั่ว ที่สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจอย่างมหาศาล มาถึงตอนสุดท้ายนี้ ผมจะพาทุกท่านมาสรุปบทเรียนสำคัญ และความรับผิดชอบที่ตามมาครับ หลังจากที่การรั่วไหลถูกหยุดยั้งลงในเดือนกันยายน 2010 ขั้นตอนต่อไปคือการดำเนินการทางกฎหมาย และการเรียกร้องค่าเสียหายที่ซับซ้อนและยาวนาน บริษัท BP ในฐานะผู้ดำเนินการหลักต้องเผชิญหน้ากับการฟ้องร้องมากมายจากรัฐบาลสหรัฐ รัฐต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบ ผู้ประกอบการประมง ธุรกิจท่องเที่ยว และประชาชนทั่วไป การสืบสวนสอบสวนโดยหน่วยงานต่างๆ ทั้งจากรัฐบาลและหน่วยงานอิสระ ได้เผยให้เห็นถึงความผิดพลาดหลายประการ ตั้งแต่การออกแบบหลุมเจาะที่ไม่เหมาะสม การทดสอบความปลอดภัยที่บกพร่อง การละเลยสัญญาณเตือนภัย ไปจนถึงการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องของทีมงานและผู้บริหาร ในที่สุด BP ถูกตัดสินให้มีความผิดฐานละเมิดกฎหมายว่าด้วยน้ำสะอาด หรือ Clean Water Act และกฎหมายอื่น ๆ พวกเขาถูกปรับเป็นเงินจำนวนมหาศาลที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์สหรัฐครับ รวมแล้วประมาณ 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรวมถึงค่าปรับทางแพ่งและทางอาญา ค่าชดเชยความเสียหายทางเศรษฐกิจ ค่าฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม และค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาด ซึ่งเงินจำนวนนี้ถูกนำไปใช้ในการชดเชยผู้เสียหาย และฟื้นฟูระบบนิเวศของอ่าวเม็กซิโกที่บอบช้ำอย่างหนัก อย่างไรก็ตาม ไม่มีจำนวนเงินใดสามารถชดเชยชีวิตของผู้เสียชีวิต 11 รายได้ครับ และไม่สามารถทำให้ระบบนิเวศกลับคืนสู่สภาพเดิมได้โดยสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าหลายพื้นที่ในอ่าวเม็กซิโกจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นแล้ว แต่ผลกระทบระยะยาวต่อสัตว์ทะเล พืชพันธุ์และห่วงโซ่อาหาร ยังคงเป็นที่น่ากังวลและต้องติดตามต่อไปอีกหลายสิบปีครับ เหตุการณ์ Deepwater Horizon ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมพลังงานครับ มันกระตุ้นให้เกิดการทบทวน และปรับปรุงกฎระเบียบด้านความปลอดภัยในการขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งครั้งใหญ่ มีการบังคับใช้มาตรฐานที่เข้มงวดขึ้น การตรวจสอบที่ถี่ถ้วนขึ้น และการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันการรั่วไหลที่ดีขึ้น เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก แต่บทเรียนที่สำคัญที่สุดจาก Deepwater Horizon นั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของกฎระเบียบหรือเทคโนโลยีเท่านั้นครับ มันคือการตระหนักรู้ถึงความเปราะบางของโลกใบนี้ และความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ในการแสวงหาและใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เราเรียนรู้ว่าการแสวงหาผลกำไรอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชีวิตของคนนั้น อาจนำไปสู่หายนะที่ประเมินค่าไม่ได้ Deepwater Horizon จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกการตัดสินใจในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและทรัพยากรธรรมชาติ ล้วนมีผลกระทบต่ออนาคตของพวกเราทุกคน มันเป็นเสียงสะท้อนให้เราหันกลับมาคิดถึงทางเลือกพลังงานที่ยั่งยืน และการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ เพื่อให้โลกของเรายังคงเป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไป และไม่มีหายนะครั้งไหนเกิดขึ้นอีก เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอ่าวเม็กซิโกครับ